ไปดูเรื่องของบัญชีม้าหน่อยคุณผู้ชมครับไปรวบม้าตัวแม่ครับเป็นเครือข่ายฟอกเงินอาชญากรรมข้ามชาติแล้วจากการตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 5,000 ล้านบาทโดยตำรวจปอสครับจับกุมนางสาววิมลอายุ 55 ปีครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะฉ้อโกงประชาชนสมคบกันฟอกเงินแล้วก็จับกุมได้ริมถนนงามวงวานครับตำรวจเนี่ยพบพฤติกรรมของนางสาววิมลเปิดบัญชีม้าให้กับชาวต่างชาติแล้วก็มีส่วนร่วมในการฟอกเงินมีเงินหมุนเวียนในขบวนการกว่า 5,000 ล้านบาทตำรวจติดตามอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งพบตัวผู้ต้องหาปรากฏอยู่ในเขตพื้นที่จตุจักรก็เข้าจับกลุ่มหลังจากตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมตำรวจพบว่านางสาววิมลเนี่ยเคยถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันทุจริตหรือหลอกลวงโดยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มูลค่าความเสียหายเกือบ9 ล้านบาทแล้วยังเคยถูกคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางมาก่อนด้วยเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับยอมรับว่าปี 66 รู้กับผู้หญิงคนหนึ่งรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชักชวนไปเปิดบัญชีอ้างว่าชวนไปขายของออนไลน์แต่หลังจากที่เปิดบัญชีแล้วติดต่อหญิงคนดังกล่าวไม่ได้จนสุดท้ายถูกจับได้ในที่สุดครับ